สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ นำเสนอเกี่ยวกับผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมนะคะ เป็นไหมที่มีทั้งไหมเลี้ยงเองนะคะ ผ้าไหม เส้นไหมที่เลี้ยงเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าไหมที่ออกมาเป็นสีเหลืองนะคะ ไหมนี้นะคะ เป็นไหมแท้นะคะ ที่ชาวบ้านเลี้ยงตัวไหมเองเลยนะคะ ไหมนี้เป็นไหมที่ตีเกลียวเรียบร้อยแล้วนะคะ จากสาวมือเสร็จแล้วก็ตีเกลียวเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นจะเหนียวนะคะ แล้วก็มีการเอาขี้ไหมออกไปเกือบหมดแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีความตะปุ่มตะป่ำอยู่บ้างนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเช่นแบบนี้นะคะ ส่วนไหมที่ซื้อมานะคะ เนี่ย ไหมที่ซื้อมาเส้นจะเรียบนะคะ เนื้อจะเรียบ เพราะว่าเป็นการสาวเครื่องนะคะ ไม่ใช่สาวมือนะคะ อันนี้เราซื้อมาเป็นกิโลเหมือนกันนะคะ ทุกวันนี้ไหมอะกิโลหนึ่งก็ประมาณ 2,000 นะคะ 2,000 กว่า แล้วแต่นะคะ มีหลายแบบนะคะ อย่างเช่นไหมตราเจดีย์ ไหม 8DK นะคะ ที่เราใช้กันนะคะ ไหมเงินนะคะ อันนี้คือย้อม ฟอกด่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เอาไปมัดหมี่ได้เลยนะ ขึ้นลำแล้วมัดหมี่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็ฟอกด่างแล้ว และย้อมสีเหลืองเพื่อเอาไปมัดหมี่ ขึ้นลำแล้วมัดหมี่ แล้วแต่ชอบว่าจะใช้ขึ้นสี การมัดหมี่ด้วยสีขาวหรือสีเหลืองนะคะ การมัดหมี่นะคะ เนี่ยเราก็จะใช้ที่บ้านกับไม่ได้ทำไหมสีธรรมชาตินะคะ เป็นไหมสีเคมีนะคะ ก็จะมีสีสำเร็จมาให้นะคะ สีนี้นะคะ ก็มีหลายสีนะคะ คือมีแทบทุกสีเลย แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ อย่างไหมที่บ้าน วันนี้นะคะ ก็นำเสนอผ้าไหมนะคะ อันนี้นะคะ ผืนนี้ อันนี้น้องสาวทอเองนะคะ อันนี้เป็นมัดด้วยสีขาวนะคะ แล้วก็ย้อมสีเคมีก็จะมีแค่สีพื้นนะคะ เป็นออกสีฟ้าๆนะคะ เขาเรียกว่าลายศีขรภูมินะคะ เป็นลายประจำอำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ผ้าไหมส่วนใหญ่นะคะ ก็คือ 2 เม็ดหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่2 เมตรนะคะ กว้าง1 เมตรคูณ2 เมตรทุกผืนนะคะแต่บางผืนก็คือถ้ามีหน้านางมีชายครุยด้วย บางผืนถ้ามีหน้านางมีชายครุยด้วยความยาวอาจจะมากกว่า2 เมตรนะคะ ผืนนี้นะคะขอนำเสนอนะคะ ผืนละ 1,800 บาทนะคะ ถ้าสนใจก็ แอดไลน์คุยกันมาได้นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งนะคะ ปักหมุดไว้ให้ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะผืนที่สองนะคะผ้าสามตะกอเหมือนกันนะคะ ผืนนี้นะคะ เป็นลายใบโพค่ะ มีเชิงบนล่างนะคะมีเขาเรียกเชิงบายศรีนะคะ เชิงบนแล้วก็เชิงล่างนะคะเขาเรียกเชิงบนล่างเป็นเชิงบายศรี การทอก็คือมัดลายด้วยสีขาวนะคะ แล้วก็ย้อมด้วยสีครามนะคะแต่เป็นสีครามเลียนธรรมชาตินะคะคือครามเคมีค่ะ เขาเรียกว่าสีเลียนธรรมชาตินะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อผ้าสวยนะคะ ทางเราจะคัดเนื้อผ้ามาอย่างดีนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะ สนใจติดต่อได้นะคะ ผืนนี้นะคะ 1,800 บาทนะคะ ผืนละ 1,800 บาทนะคะ ผืนนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ เนี่ยค่ะลายสวยไหมคะ เป็นสีเลียนธรรมชาติเหมือนกันนะคะเป็นผ้าสามตะกอเชิงบนล่างนะคะ ผืนละ 1,800 บาทนะคะสนใจ คุยกันได้นะคะ ผ้า1 เมตรคูณ2 เมตรค่ะ ต่อไปผืนที่สี่นะคะ ผืนนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ เป็นลาย ดอกลำดวนค่ะ มีเชิงบนล่างนะคะ ลายจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะสีธรรมชาติลายสีจะอ่อนนะคะจะทำให้ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ สีไม่ค่อยชัดนะคะ แต่เป็นสีธรรมชาตินะคะธรรมชาติแท้ค่ะ แต่เป็นไหมทอด้วยไหมจุนทั้งหมดนะคะก็คือ ไหมซื้อตลาดมานะคะ สีธรรมชาตินะคะ 1,900 บาทค่ะ สนใจทักทายมาได้นะคะ ต่อไปนะคะผืนที่5ค่ะ เป็นสีธรรมชาติเหมือนกันนะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ เชิงบายสีนะคะเชิงบนเชิงล่างนะคะ ผ้าสามตะกอสีธรรมชาตินะคะสีจะหม่นหม่นนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ผืนละ 1,900 บาทนะคะ สนใจทักทายมาได้นะคะ ต่อไปนะคะ ผ้า สามตะกอนะคะอีกผืนหนึ่ง มีเข็มขัดข้างบนนะคะ มีเชิงล่างนะคะ เชิงล่างนะคะ เป็นผ้าที่เป็นสมปักปูมนะคะสมปักปูมแต่ไม่มีชายคุยนะคะ ที่ทอแบบนี้และทอขั้นแบบนี้นะคะเขาเรียกผ้าสมปักปูมนะคะ สามตะกอสมปักปูมค่ะ เชิงล่างอย่างเดียวนะคะ ผืนนี้ 2,000 นะคะ 2,000 บาทค่ะ ผืนต่อไปนะคะ สีนี้สวยนะคะ สีน้ำเงินนะคะ ผ้าสามตะกอนะคะ เนื้อผ้าสวย ทอด้วยไหมจุนค่ะ มีเชิงล่างอย่างเดียวนะคะ 1,800 บาทค่ะ1 คูณ 2 เมตรนะคะ สนใจแอดไลน์คุยมานะคะ ต่อไปนะคะ ผ้าผืนนี้นะคะเป็นผ้าสามตะกอ เครือสมอค่ะ มีเชิงล่างอย่างเดียวนะคะ ผืนนี้ 2,000 ค่ะ 2,000 บาทนะคะ เครือสมอค่ะ เครือสมอก็คือผ้าที่มี ริ้วแบบนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เครือเป็นริ้วนะคะ ริ้วสมอนะคะ แล้วก็เชิงแดงแดงนะคะ แดงบนล่างนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้ ดูสีสดใสมากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ เครือสมอผืนที่สองนะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะเนื้อผ้าหนามากนะคะ เชิงแดงนะคะ ขอบแดงบนนะคะ เนี่ยค่ะ ผ้านี้หนาสวยลายละเอียดมากนะคะ เครือสมอเหมือนกันค่ะ เป็นเชิงล่างนะคะ เชิงสีแดงด้วยค่ะ เครือสมอผืนนี้สวยมากนะคะเนื้อหนามาก ผืนละ 2,000 บาทค่ะ สีสวยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักมาได้นะคะ ต่อไปนะคะ ผืนนี้อีกผืนหนึ่งนะคะเครือสมอนะคะ เครือสมอเชิงแดงข้างบนนะคะเชิงริ้วนะคะแล้วก็มีเชิงบนนะคะ นะคะ ออปชั่นเยอะนะคะผืนนี้นะคะเชิงเครือสมอเชิง ละบนล่างแล้วก็มีเครือเป็นริ้วอีกนะคะเครือสมอและเครือริ้วนะคะ เนี่ยค่ะ มีเชิง ริ้วเป็นสีม่วงนะคะ เนี่ยค่ะสีม่วงตรงนี้นะคะ แล้วก็สีม่วงตรงนี้นะคะแล้วก็สีออกพับเทียบตรงนี้นิดนึงนะคะ เนี่ย เป็นสีแดงด้วยนะคะมานะคะอันนี้เกิดจากเครือนะคะเป็นเครือก็คือ เส้นยืนนะคะ เนี่ยค่ะ ผืนนี้นะคะเนื้อผ้าจะนิ่มนะคะนิ่มกว่าผืนที่ผ่านมานะคะ เป็นไหมเส้นเล็กกว่านะคะ เนี่ยค่ะ ผืนนี้ก็ลายเขาสวยนะคะเนื้อดีมากนะคะผ้าผืนนี้ สนใจทักทายมาได้นะคะ ต่อไปนะคะ ผ้าผืนนี้สวยแปลกนะคะเป็นลายนกนะคะนกกระยางนะคะ แต่เป็นลายน้ำไหลน้ำไหลคือเอานกจากหลายๆผืนมารวมกันเป็นผืนเดียวกันนะคะแต่เป็นไหมบ้านนะคะแล้วก็เครือสมอนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยแปลกอีกแบบนะคะ เอานกแต่ละสีมารวมกันนะคะเป็นผืนเดียวกันเขาเรียกว่าลายน้ำไหลนะคะเอาถ้าเอาแต่ละลายมารวมกันนะคะเป็นผืนเดียวกันเขาเรียกลายน้ำไหลแต่น้ำไหลมีหลายแบบแล้วแต่ว่าเหมือนเอาผ้า ที่เหลือจากการทอแต่ละผืนนะคะ มาทอเป็นผืนเดียวกัน มันก็บางคนก็มองว่าผ้าแบบนี้ต้องถูก แต่จริงๆแล้วผ้าแบบนี้ น่าจะแพง ควรจะแพงกว่าผืนปกติที่ลายเดียวกันหมด เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละผืนเนี่ยก็คือเก็บมาจากการทอนะคะ แต่ละลายแต่ละผืนแล้วเอามารวมเป็นทอ มันก็เป็น คือหายากนะคะ หายากมาก แล้วก็มันเป็นผืนเดียวพูดง่ายๆนะคะผืนเดียวในโลกก็ว่าได้นะคะ เนี่ยค่ะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ และเป็นเครือสมอด้วยนะคะ สีสวยสดใสมากนะคะ ผืนนี้นะคะ 2,200 บาทค่ะ ไม่ค่อยมีนะคะ นานๆจะเห็นทีหนึ่งนะคะ ผ้าแบบนี้นะคะ ที่เป็นลายนกแบบนี้นะคะ ถือว่าสวยนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นผ้าสีธรรมชาตินะคะ สีธรรมชาติ มัดด้วยสีขาวแล้วก็ทำสี ออกชมพูชมพูนะคะ เป็นผ้าห้าตะกอทอยกดอกนะคะ ทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ ลายเม็ดมะยมนะคะ สวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ คือเม็ดมะยมนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นลายตรงนี้ค่ะ ยกดอกตรงนี้นะคะ คือ ออกมากลมๆแบบนี้คือเม็ดมะยมนะคะ การยกดอกนะคะ มีผ้ายกดอกก็คือลายลูกแก้วนะคะ เม็ดพริกไทย แล้วก็เม็ดมะยมนะคะ กับผ้าราชวัตรนะคะ ผืนนี้คือเม็ดมะยมนะคะ ยกดอกเม็ดมะยมนะคะ ส่วนลายที่ทอนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ลายใหญ่สวยนะคะ สีหวานด้วยค่ะ เป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะ สีชมพูสวยนะคะ ผืนนี้ 3,200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ ผ้าสามตะกอ นะคะ ผืนนี้เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ลายจะใหญ่หน่อยนะคะ เขาเรียกสามตะกอเหยียบโคมนะคะ บางคนก็จะเรียกเหยียบเหาะนะคะ คือลายอยู่ในตัวนะคะ ลายตรงนี้นะคะ คือลายอยู่ในตัวไม่ใช่ยกดอกนะคะ แต่เป็นลายคล้ายๆกันกับผ้ายกดอกนั่นแหละค่ะ คล้ายๆแต่เป็นลายในตัวนะคะ เขาเรียกว่าผ้าเหยียบเหาะหรือผ้าเหยียบโคมนะคะ เป็นสามตะกอนะคะ เป็นผ้าสมปักปูมนะคะ สมปักปูมตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือผ้าสมปักปูม แล้วก็มีชายคลุยนะคะ เนี่ยค่ะ ชายคลุยนะคะ สีธรรมชาตินะคะ อันนี้รู้สึกว่า2 เมตรกว่านะคะ ออกน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีสีชมพูตรงนี้นะคะ ชมพูตรงสมปักปูมนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อผ้านิ่มมากนะคะ ผ้าทุกผืนยังไม่ได้อาบน้ำยานะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็คือ ถ้าอยากให้อาบน้ำยาให้เราก็จะอาบน้ำยาให้นะคะ ปกติค่าอาบน้ำยานี่ผืนหนึ่งประมาณ60 บาท 50 บาท 60 บาท 80 บาทนะคะ แต่ว่าเราจัดส่งฟรีให้ในราคานี้นะคะ ผ้านี้มีเชิงบนล่างนะคะ เชิงข้างบนนะคะ เป็นเชิงบายสีนะคะ แล้วก็เชิงล่างนะคะ ผืนนี้สวยมากนะคะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจเรื่องผ้าไหมนะคะ ก็ ติดต่อแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ โทรหาได้นะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะคะ มีผ้าอยู่หลายผืนนะคะ เพราะว่าทางเราก็จะเป็นผ้าที่ เอาผ้ามาจากผู้ผลิตโดยตรงนะคะ แล้วก็ ทางเราก็จะขายที่ตลาด เขียวนะคะ เป็นที่ศาลากลางจังหวัดนะคะ ทุกวันเสาร์ด้วยนะคะ ของเรามีตัวตนแล้วก็เชื่อถือได้นะคะ แล้วก็มีการคัดผ้าให้กับลูกค้านะคะ คัดเกรดผ้าให้เลยนะคะ ว่าเป็นผ้าที่ต้องเนื้อดี นะคะ พื้นต่อไปนะคะ อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่สีธรรมชาตินะคะ เป็น ผ้า28ตะกอนะคะ เขาเรียกว่าลายแบงคอกนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ มีชายคลุยนะคะ คลุมไหล่สีธรรมชาตินะคะ ตรงนี้ยับไปหน่อยหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ปกติเราไปขายทุกวันเสาร์แล้วขายมาแล้วก็พับไว้นะคะ ก็ยังไม่ได้เอาออกมารีดใหม่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูแลให้นะคะ ต่อไปนะคะ ผืนต่อไป เป็นผ้าไหมสามตะกอนะคะ ลายนกยูง นะคะ อันนี้ทางบ้านทอกันเองนะคะ ผ้าผืนนี้นะคะ ขึ้นลำด้วยสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีย้อมนะคะ เป็นสีออกฟ้านะคะ ก็มีสีแดงสีเหลืองนะคะ เป็นเชิงล่างนะคะ ผืนละ 1,900 บาทค่ะ นกยูงนะคะ1 คูณ 2 เมตรค่ะ ต่อไปนะคะ ผ้าสามตะกอ อีกผืนหนึ่งนะคะ1 คูณ 2 เมตรค่ะ เป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะ แล้วก็ทำเชิงแดง ข้างบนนิดนึงนะคะผ้าเชิงข้างล่างนะคะ ผืนนี้ 1,700 บาทค่ะ ผืนนี้นะคะ เนื้อผ้าดีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นผ้าสีนะคะ สีกรมท่านะคะ สีกรมท่า อันนี้เป็นผ้าสีล้วนที่ทอมือนะคะ ไม่ได้ทอเครื่องนะคะ และเป็นผ้าที่อาบน้ำยาแล้วนะคะ เป็นผ้าสามตะกอสีล้วนนะคะ สีกรมท่าสีล้วนนะคะ อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ผืนนี้นะคะอยู่ที่ 1,300 บาทค่ะ เป็นผ้าทอมือนะคะ ไม่ได้ทอเครื่องนะคะ ผืนนี้ผ้าสีล้วนนี้นะคะ มี สีดำนะคะ สีดำอีกผืนหนึ่งนะคะ อาบน้ำยาแล้วเหมือนกันนะคะสามตะกออาบน้ำยาแล้วนะคะสามตะกอทอมืออาบน้ำยาแล้วนะคะ สีดำนะคะ ผืนละ 1,300 บาทนะคะ อันนี้อีกผืนหนึ่งนะคะ ราคาเดียวกันค่ะ อาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ออกดำออก อันนี้ผืนนี้นะคะ เป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ออกดำอะค่ะ เนี่ยค่ะ สามตะกอทอมือนะคะ อาบน้ำยาแล้วค่ะ ผืนละ 1,300 บาทนะคะ เนื้อผ้าดีค่ะ ผ้านิ่มมากนะคะ ต่อไปนะคะ เหมาะสำหรับตัดเสื้อนะคะ เป็นสี ออกฟ้าออกน้ำเงินนิดๆนะคะ ผืนละพันค่ะผ้า2 เมตรนะคะผืนละพันค่ะผืนนี้สีสวยนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ ต่อไปนะคะ ผ้าขาวม้า เนื้อหนานะคะอันนี้คือผ้าขาวม้าเป็นผ้าผู้ชายนะคะ แต่สามารถตัดเสื้อผู้หญิงก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ผืนละ750 บาทค่ะ ต่อไปนะคะผืนต่อไป ผ้าสโรงนะคะสวยไหมคะ1 คูณ 2 เมตรเหมือนกันนะคะ ผืนละ 1,300 บาทนะคะส่งฟรีนะคะผ้าของเราส่งฟรีทุกผืนนะคะมีอยู่2ผืนนะคะ สโรงมี2ผืนนะคะ จะลายสีคล้ายๆกัน ผืนละ 1,300 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมาได้นะคะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณมากนะคะที่รับชม นะคะการนำเสนอผ้าไหมจริงๆแล้วไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่เลยนะคะแบบนี้นะคะเพราะจริงๆจะถ่ายรูปแล้วลงให้ผู้ชมนะคะชมนะคะแต่ก็อยากลองทำแบบนี้ดูนะคะจริงๆมีผ้าเยอะนะคะเพียงแต่ว่าวันนี้ขอนำเสนอแค่นี้ก่อนแล้วไว้โอกาสต่อไปจะนำเสนอให้ชมทุกวันเลยค่ะเพราะเราเป็นแหล่งผลิตผ้าไหมนะคะเป็นหมู่บ้านที่ทอผ้าไหมกันแทบทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ แล้วเป็นการ ช่วย ชาวบ้านนะคะ ที่ทอผ้าไหมให้มีรายได้นะคะที่บ้านเองก็ทอนะคะคุณแม่ก็นั่งทออยู่ถ้าฟังดูจะได้ยินเสียงกี่อยู่ค่ะแต่วันนี้ก็เลยมานำเสนอแบบนี้ไปก่อนส่วนใหญ่ที่บ้านก็คุณแม่ทอน้องสาวทอกัน2คนคือทอแทนทุกบ้านเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะอยากส่งเสริมให้ชาวบ้านมีรายได้ให้คนทอผ้าไหม มีรายได้มีกำลังใจก็ ทักทายคุยกันได้นะคะเรา ขายจริงส่งจริงอะค่ะไม่หลอกใครนะคะแล้วเนื้อผ้าทุก ผืนก็ คัดเนื้อผ้าให้อย่างดีนะคะคัดเกรดผ้าให้ผ้า ส่งถึงทุกท่านเป็นผ้าที่มีคุณภาพและก็ถูกใจท่านทุกท่านด้วยนะคะในวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมขอบคุณค่ะ